สองคนนี้เป็นอะไรกันครับ
ฝาแฝดครับ
เออเราก็ <laughs> แล้วก็เออเราก็
ใครหลอกกว่ากันใครหลอกกว่ากัน
เท่ากันครับ
ไอ้ยา
เออผมชื่อเด็กชายปฏิภาณสุขสบายชื่อเล่นชื่อเอครับผมชื่อเด็กชายปฏิภาณสุขสบายชื่อเล่นชื่อบีครับ ตื่นเช้ามาผมก็ให้ข้าวข้าวหมาทุกวันช่วยแม่ล้างจานถูบ้าน กวาดบ้าน
ที่คือที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ มีแสงสว่างจากไหน
ตะเกียง
อ๋อจุดตะเกียง แล้วบีรู้สึกไหมว่ามันลำบากการไม่มีไฟฟ้า
ก็รู้สึกครับ ลักษณะบ้านมันก็แบบหลังคามันแตกครับ น้ำพอฝนตกมันมันก็หยดลงมา
แม่นอนในห้องก็เปียกมันหยดลงมาจากหลังคามันก็ต้องอย่างนั้นอ่ะมันมันไม่มีที่จะนอน
เคยเรียกร้องแม่ไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่มีของเล่นเลย
ไม่อยากให้แม่ติดตามคนอื่นครับ ผมจะตั้งใจทำครับผมจะเอาเงินมาสร้างหลังคาให้ได้ครับมันจะสู้ครับ สู้แม่ครับ
อ่ะแล้วงี้ฝนตกทำไงอะครับ
เอาถังมาลองครับ
เอาน้ำมาลองโอ้ย
น่าสงสารลูกเอ้ย
แล้วมันรั่วเยอะไหม
เยอะครับ ก็ตอนนอนผมอยากให้แม่มีหลังคาครับ
โอ้หนูเป็นเด็กที่ น่ารักมากเลยที่หนู มาทั้งทีของเล่นตัวเอง
ไม่
ก็ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็ไม่ขอเพื่อตัวเองด้วยครูฟังแล้วครูอยากจะชื่นชมคุณแม่เนาะคุณแม่มาด้วยป่ะ
มา
ไหนแม่อยู่ไหนเอ่ย สวัสดีค่ะโหแม่เลี้ยงลูกน่ารักมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มมีอะไรที่เราอยากบอกแม่เรา
ผมก็จะพยายาม ทำให้ได้ครับ
วันนี้หนูจะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูครับลูก
ยิงหนังสติ๊กครับ
อ๋อนี่ทำเองหรือว่าพี่เขาจัดให้เนี่ยอันนี้
ทำเองครับ
เฮ้ยมันทำจากอะไรครับน่ะ
ทำจากไม้ครับ
เฮ้ยไม้แล้วทำเองได้ไงอ่ะ
ปู่ก็ทำให้ครับ
อ๋อเหรอ
ปู่ทำให้
เราทั้งหมดเอาใจช่วยค่ะลูก
น้องเอและน้องบีจะโชว์ทักษะยิงหนังสติ๊กซึ่งจะผลัดกันยิงกระป๋องให้หมดครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ โอ้โห โอ้โห เป็นไงครับคุณตั๊กเด็กสมัยนี้ยิงอย่างนี้
เทคเดียวเลยนะ
อ่า
สี่ครั้งโดนทุกลูกโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อ่า มีอะไรอีกไหมฮะนอกจากยิงกระป๋องมีอีกไหมฮะ
มีครับเข้าตู้
ยิงอะไรครับ
เข้าตู้ขวดครับ
เข้าตูด
ยิงเข้าตูดขวดยิงเข้าตูดพี่ตั๊กก่อนได้ไหมครับ ได้ไหมฮะ
สี่ครั้งยังโบ๊ะโบ๊ะบอกเลยว่าเข้าตูดผมแน่ๆครับ